สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเราชาววิซ่าเนาะนะคะ
สวัสดีครับ วิซ่าครับผม
วิซ่านะฮะซ่ามากเลยนะ
yes ซ่าสุดยอด
อืมซ่าเน่ามากเลยแต่เช้าเลยนะคุณ
<laughs> อ่ะพี่ตามวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับผม
ผมบอกเลยว่าการทดลองของเราเนี่ยจะต่อยอดไปอีก step หนึ่งนะฮะ
เรียกว่าเป็นการประยุกต์ใช้แม่เหล็กไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่เลยฮะ
ในชีวิตประจำวันของเรา
ใกล้ตัวมากขึ้นนะครับสังเกตว่าคุณหมกมุ่นมาพักแล้วนะอุปกรณ์พวกนี้นะ
ดีครับ ผมเนี่ย กำลังจะแงะนี่เลยพวกมอเตอร์มอเตอร์ไฟฟ้าต่าง
อืมเรื่องงานแงไว้ใจคุณได้เลยนะ
ไว้ไว้ใจได้มอเตอร์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยผมงัดมาประมาณนี้เพื่อที่เดี๋ยวจะเอามาอธิบายบอกเล่า
งานอะไรบ้างงานอะไรมาบ้างเนี่ย น้องเอามาสอนเด็กได้ด้วย
เรื่องราวให้น้องๆฟังแต่ว่าต้องต้องให้พี่ตามเนี่ยเป็นคนช่วยแนะนำหน่อย
นะครับ อ๋อเรื่องมอเตอร์นี่ถนัดเลยนะผมอะอย่างในการทดลองวันนี้เราก็ยังคง concept เดิมนะครับเด็กๆก็คือเราจะใช้อุปกรณ์ที่หาง่ายอ่าเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันได้เลยนะครับเด็กๆ
ไปเลยครับผมมาถึงอุปกรณ์ของเรานะครับผมอย่างที่พี่ตามได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันจะต้องหาง่ายๆ
ง่ายมาก ใช่ครับ
จะต้องไม่ยาก
วันนี้พี่เตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้วนะ
ง่ายมากนะฮะ
อ่ะไหนขอลองดูหน่อยมีอะไรบ้าง
เอาอย่างแรกเลยนะฮะถ่านไฟฉายง่ายไหม
ถ่านไฟฉายง่ายหาที่ไหนก็ได้
ง่ายนะเราไม่เคยซื้อเลยนะลวดทองแดงนะฮะ
ลวดทองแดง
ลวดเสียบกระดาษแม่เหล็กแม่เหล็ก
แม่เหล็ก
แล้วก็มีท่อ เอ บี ซี นะฮะ
อันนี้ท่อ เอ บี ซี เหรอเนี่ย
อืม ไม่แก้ให้ผมเลยเหรอ
พี วี ซี
อ๋อ พี วี ซี นะฮะคุณแก้ช้าไงเดี๋ยวคราวนี้ให้พี่เต้นะครับพันลวดทองแดงนะฮะ
ครับผม ครับผม
ให้รอบ
อ่ะนี่สวยงามครับผม
โอ้โห งานดู ละเอียดนะฮะผมฝืนใจพูดมากเลยนะครับเนี่ยโอเคหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่ อ่าเป็นแบบนี้แล้วนะครับวงกลมแล้วก็มีหางออกมาแบบนี้นะครับ
มีหางด้วย
คราวนี้เดี๋ยวจะใช้อุปกรณ์พวกนี้แหละทำการทดลองกันนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใช้ถ่านไฟฉายกันนะครับอ่าพี่เต้เตรียมไว้ได้เลยนะครับ
ถ่านไฟฉายอ่ะแล้วก็
ถ่านไฟฉายใช้คู่กับลวดเสียบกระดาษ
ลวดเสียบกระดาษสองอันนี่
นะครับ ลวดเสียบกระดาษเราก็จะเอามาติดกับบริเวณขั้วของถ่านไฟฉายทั้งสองด้านนะครับจับให้สนิทนะ
อ่ะนี่ได้แล้ว
นะครับเรียบร้อยได้แล้วนะครับพี่เต้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวลวดทองแดงที่เราพันเสร็จแล้วนะครับใส่เข้าไปตรง ระหว่างขั้วทั้งสองของถ่านไฟฉายที่มีลวดเสียบกระดาษติดอยู่นั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ย
นี่เป็นมอเตอร์ได้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับมอเตอร์
โดยทำยังไงครับ
คราวนี้ง่ายๆพี่เต้ครับพี่เต้ก็แค่เอา ลวดทองแดงของเราเนี่ยไปไว้ใกล้ๆกับ ตัวแม่เหล็กถาวรนะครับแล้วก็สังเกตผลการทดลองนะครับ
เอาเลยนะ โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย
ขยับได้จริงด้วยครับ
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ เดี๋ยวเต้นมา
ตื่นเต้นมากขนาดเลยเหรอ
มากเลยเนี่ยเอานะครับในช่วงหน้าเดี๋ยวพี่เต้พี่ตามนะครับก็จะพาน้องๆไปดูกันดีกว่าว่าในการทดลองเนี้ยมีหลักการวิทยาศาสตร์อะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะในช่วงหน้า
ครับผม ชมกันเลยครับผม
นะครับ หลักการนี้ก็ง่ายมากนะครับก็คือเราทำการจ่ายไฟจากถ่านไฟฉายนะครับไปยังขดลวดทองแดงใช่ไหมจ่ายไฟไปปุ๊บขดลวดทองแดงมันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวมันเป็นแม่เหล็กเลยนะครับมีขั้วเหมือนกันนะแล้วเมื่อมาเจอกับแม่เหล็กถาวรนะครับมันก็เลยจะมีการผลักการดูดกันแล้วก็สลับฝั่งกันแล้วมันก็จะหมุน
ก็ทำให้หมุนได้
หมุนนะครับก็เป็นลักษณะการหมุนเหมือนกับการหมุนของมอเตอร์
ผมก็มีอุปกรณ์เนี่ยที่ผมนั่งงัดเนี่ย
เออใช่ใช่คุณคุณเตรียมมา
นี่พี่ตามพอผมแยกออกมามันเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยโอ้ย
ซึ่งผมก็อยากรู้ว่าเอออุปกรณ์สองชิ้นเนี้ยแล้วทำไมถึงถึงหมุนทำให้รถเคลื่อนที่ได้
มามาแต่เรามาดูกันดีกว่าให้น้องมาดูพร้อมกันเลยนะครับว่ามอเตอร์ของจริงเนี่ยเขามีโครงสร้างเหมือนกับมอเตอร์จำลองของเรายังไงบ้างนะครับแต่พี่เต้ช่วยจับนิดนึงนะครับ
ครับ อ่านี่ครับ
จะได้เห็นภาพง่ายขึ้นเนาะโดยที่ให้น้องสังเกตลองดูแกนหมุนของมอเตอร์รถแข่งนะครับตรงนี้นะข้างในจะมีลวดทองแดงพันอยู่เต็มเลยเห็นไหมครับลวดทองแดงตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รับไฟมาจากถ่านไฟฉายแล้วก็ทำหน้าที่ให้ตัวเขาเหมือนกับเป็นแม่เหล็กนั่นเองนะครับเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะเหมือนกับลวดทองแดงที่อยู่ในมือพี่เต้ตรงนี้เลยนะครับทำหน้าที่เหมือนกันส่วนแม่เหล็กถาวรนะครับที่พี่เต้เอาไปจ่อเนี่ยด้านในของตัวมอเตอร์นะครับมันจะมีแม่เหล็กถาวรซ่อนอยู่นะครับลองดูนะด้านในนะครับมีสองฝั่งเลยแล้วเมื่อแม่เหล็กไฟฟ้ามาเจอกับแม่เหล็กถาวรซึ่งต่างคนต่างมีขั้วนะมันก็จะเกิดการผลักการดูดจนทำให้เกิดการหมุนเกิดขึ้นนะครับทำให้รถแข่งเนี่ยล้อมันหมุนได้นั่นเองนะครับเหมือนกับการหมุนของเราเลยนะ
อืม อ๋อ สุดยอดมากเลยนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับผม
ที่พี่ตามได้นำมาเล่าให้น้องๆพวกเราฟัง
ครับ
นะครับผมก็
ยังมีการทดลองสนุกอีกเยอะเลยนะที่พี่ๆเตรียมมาให้กับน้องๆนะครับ
ครับ งั้นวันนี้เราต้องขอตัว
ขอตัวลาแล้วนะฮะ
ลาไปก่อนนะครับน้องๆครับ สวัสดีครับผมไปแล้วนะพี่ตาม
สวัสดีครับไปแล้วครับเฮ้ยอย่าเพิ่งดิคุณลืมอะไรบ้าง